สวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องเดิมก็คือเรื่องของการคูณทศนิยมนะครับ ดังนั้นมาทบทวนกฎการคูณทศนิยมหรือว่าไงล่ะครับกฎการคูณทศนิยม คูณปกตินะครับ คูณปกติ แล้วเติมจุดนะครับคำว่าคูณปกติก็คือคูณเหมือนที่เคยเรียนมาในตอนป .2 ป .3 นั่นแหละนั่นคือการคูณปกตินะครับป .5 เพิ่มแค่การเติมจุดนะครับ เติมจุดเติมยังไงก็นับนะครับว่าในโจทย์เรามีรวมกันนะครับทั้งตัวตั้งตัวคูณได้กี่ตำแหน่งนั่นเองนะครับแล้วก็เติมจุดตามนั้นนะครับสิ่งที่ต่างจากในคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเป็นการคูณเลขตัวเดียวใช่ไหมนะครับตัวคูณจะเป็นเลขตัวเดียวนะครับแต่วันนี้ตัวคูณจะเป็นเลข2ตัวนะครับซึ่งก็เป็นการคูณปกติเหมือนเดิมที่เราเคยเรียนมาตอนป .3 นั่นแหละนะครับคูณเลข2ตัว2หลักเนี่ยเรียนตั้งแต่ป .3 แล้วนะครับวันนี้มาลองดูซิต้องทำได้นะครับเรื่องนี้ต้องทำได้เรื่องนี้ถือว่าง่ายนะครับโจทย์ข้อแรกครับก็บอกว่า 4.58 คูณกับ 14 ก็ขั้นตอนเดิมนะครับคูณปกติก็ตั้งเลยนะครับตัวที่มีจำนวนเยอะๆนะครับเลขเยอะๆหลายๆตัวตั้งนะครับคูณกับตัวที่มีจำนวนน้อยๆเนี่ยเห็นไหมนี่มี3ตัวนะครับอันนี้มี2ตัวนะครับจัดการการคูณเราจะคูณจากหลังมาหน้าใช่ไหมลูกก็ตัวหลังสุดคือ4ใช่ไหมครับเอา4ไปคูณใคร4ไปคูณตัวหลังเหมือนเดิมก็4คูณ8นะครับ4 8เท่าไหร่4 8 32นะครับก็ใส่2แล้วทด3นะครับตัวต่อไป4คูณ5 4 5 20ใช่ไหมครับ20บวก3เป็น23นะครับใส่3แล้วทด2นะครับตัวต่อไป4คูณ4 4 4 10 6 16มีทดนะครับมีทด2ครับกลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็น18นั่นเองได้นะครับตัวต่อไปนะครับเราเอาใครคูณต่อลูกเราจะเอา1คูณใช่ไหมเลื่อนนิดหนึ่งนะครับเราจะเอา1คูณนะครับซึ่ง1มันอยู่ในหลักไหนเนี่ยเลข4เราเรียกว่าอยู่หลักหน่วยใช่ไหมเลข1จะอยู่หลัก10นะครับนึกถึงชีวิตจริงลูกนึกถึงเหรียญ10แบงค์20แบงค์50ครับจำนวนที่ลงท้ายด้วยคำว่า10ต้องมีเลข0ต่อท้าย1ตัวเสมอในทำนองเดียวกันครับก่อนเราจะเอา1นี่คือ10นะก่อนจะเอา1นี่คูณที่อยู่หลัก10ก็ต้องใส่0ก่อนนะครับใส่0ให้เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็เอา1คูณนะครับซึ่งง่ายไหม1คูณง่ายนะครับอย่าบอกว่าทำไม่ได้นะเอา1คูณเพราะ1คูณอะไรก็ได้ตัวเดิมนะครับนั้น1คูณ8ก็ได้8 1คูณ5ก็ได้5 1คูณ4ก็ได้4นะครับสุดท้ายทำยังไงเอามาบวกกันนั่นเองนะครับก็2บวก0 2 3บวก8ได้11ก็ใส่1ทด1นะครับ8บวก1เป็น9บวก5เป็น14ก็ใส่4ทด1นะครับสุดท้ายนะครับ1บวก1บวก4ได้6นะครับก็6 4 1 2ตอบแค่นี้ไหมไม่นะครับถ้าตอบแค่นี้นี่คือโจทย์ป .2 ป .3 นะครับแบบนี้ในโจทย์ป .3 แต่ป .5 นะครับต้องทำยังไงเพิ่ม คูณปกติแล้วทำไงต่อต้องเติมจุดใช่ไหมครับเวลาเติมจุดอย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าให้ดูในโจทย์นะครับเอามาดูในโจทย์นะครับ โจทย์ของเราหลังจุดมีกี่ตัว ข้อนี้มี2ตัวใช่ไหม2ตัวนะครับด้านหลังมีไหม ไม่มีนะครับเพราะจุดอยู่นี่หลังจุดมันก็ไม่มีเลขนะครับก็0ตัวนะครับนั่นหมายความว่าข้อนี้ต้องตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนั่นเองก็นับ1นับ2แล้วใส่ จุดนะครับ นับ1นับ2แล้วใส่จุดเนี่ยกลายเป็นทศนิยม2ตำแหน่งแล้วนะครับเนี่ย2ตำแหน่งเห็นไหมข้างหลังจุดมี2ตัวนะครับก็เรียก2ตำแหน่ง นะครับอ้าวลองดูตัวอย่างนะครับ ข้อต่อไป25คูณกับ 2.958 นะครับข้อนี้คิดยังไงก็เหมือนเดิมนะครับคูณปกติเอาตัวเลขที่มีจำนวนเยอะๆนะครับหลายๆตัวตั้งนะครับเหมือนในโจทย์ข้อนี้ก็เอา 2.958 ตั้งใช่ไหมลูกคูณกับ25ก็คูณเหมือนเดิมเลยนะครับแค่เปลี่ยนเลขแค่นั้นเองนะครับก็คูณจากหลังมาหน้าครับเอา5คูณใครก่อน5คูณ8ใช่ไหมคูณตัวหลังนะครับ5 8 40ใช่ไหมลูกใส่0ทด4นะครับตัวต่อไป5คูณ5 5 5 25บวกทด4ครับกลายเป็น29ใส่9ทด2ตัวต่อไปครับ59ใช่ไหมลูก59 40 5 45บวก2เป็น40 7ก็ใส่7แล้วทด4ตัวสุดท้ายของ5ใช่ไหมลูก5คูณ2กลายเป็น10 5 2 10บวกกับ4ที่ทดกลายเป็น10 14ตอบแค่นี้ไหมไม่นะครับเพราะเรายังไม่คูณ2เลยนะครับดูดีๆระวังดีๆนะครับก็เอา2คูณแต่อย่างที่ครูบอกเลข2นี่อยู่หลัก10จำนวนอะไรก็ตามในโลกใบนี้ถ้าลงท้ายด้วยคำว่า10หรืออยู่หลัก10ต้องมีเลข0ต่อท้ายเสมอนะครับ0 1ตัวนะครับใส่ไว้ก่อนกันลืมนะครับบางคนไม่ใส่ก็ได้จะเว้นแล้วก็มาเขียนตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่แนะนำนะใส่0ไว้ก่อนเถอะนะครับกันตัวเองลืมเองนั่นแหละนะครับใส่0เรียบร้อยครับจัดการคูณนะครับเอา2คูณตัวหลังก็คือคูณ8 2 8เท่าไหร่2 8 16ใช่ไหมลูกก็ใส่6ทด1นะครับเวลาทดดีๆนะดูดีๆนะครับเหมือนของครูก็จะทดไปข้างบนเรื่อยๆนะครับเพื่อป้องกันการสับสนนะครับ2 8 16นะครับเรียบร้อยนะครับใส่6ทด1ต่อไป2คูณ5 2 5 10บวกกับทด1กลายเป็นเท่าไหร่11ใช่ไหมลูกก็ใส่1ทด1ตัวต่อไปครับ2คูณ9 2 9 18บวกทด1ครับกลายเป็น19ก็ใส่9แล้วทด1ตัวต่อไป2คูณ2 2 2 4บวก1กลายเป็น5นะครับ เสร็จแล้ว2บรรทัดนี้เอามาทำไมกันเอามาบวกกันนะครับเอามาบวกกันบวกเลย0บวก0 0 6บวก9 10 5ใส่5ทด1ครับ1บวก7บวก1กลายเป็น9นะครับ4บวก9 13นะครับใส่3ทด1สุดท้าย1 1 5รวมกันเป็น7นะครับ ตอบเท่านี้เลยไหม73950เลยไหมไม่นะครับเพราะถ้าเกิดตอบแค่นี้นี่คือป ป.3 ครับแต่เราป.5 นะย้ำนะป.5 นะครับหลังจากคูณปกติอันนี้เรียกว่าคูณปกติต้องทำไงต่อต้องเติมจุดโดยการไปดูในโจทย์นะครับดูหลังจุดซิ ตัวหน้ามีจุดไหมเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีก็คือ0ตำแหน่งนะครับไปดูตัวหลังนะครับตัวหลังมีจุดไหมมีครับเช็คหลังจุดซิมีกี่ตัว เหมือนโจทย์ข้อนี้หลังจุดจะมีอยู่3ตัวใช่ไหม ด้านหน้าไม่มีสักตัวหนึ่งก็0ใช่ไหมครับ0บวกกับ3ได้3นั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้ต้องตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนั่นเองโดยการนับเนาะ1 2 3นับ3จากหลังแล้วก็ใส่จุดเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เอง ยากไม่ยากไม่ยากนะครับคล้ายกันเลยกับคลิปที่แล้วนะครับเพียงแต่การคูณเลขมันจะเยอะขึ้นแค่นั้นเอง นะครับมาลองดูตัวอย่างอีกสัก2ข้อครับ ข้อต่อไปครับโจทย์บอกว่า 0.03 คูณกับ 74 นะครับเอาข้อนี้ก็ วิธีการดูเนาะ0ข้างหน้าไม่ค่อยมีค่าใช่ไหมเวลาคูณใช่ไหมครับก็เอา74ตั้งนะครับแล้วก็ คูณกับ 0.03 นะครับก็74ตั้งนะครับคูณกับ30ใช่ไหม ใส่จุดนะครับใส่0นะครับโอเคคูณนะครับ เวลาคูณอย่างที่ครูบอกนะเลข0อยู่หน้าแบบนี้มีค่าไหมไม่มีค่าไม่ต้องไปคูณมันนะครับ ใส่ไว้สวยๆเฉยๆตามที่โจทย์ กำหนดมาเฉยๆนะครับข้อนี้ก็แค่เอา3คูณใช่ไหมครับ3คูณใคร3คูณ4นะคูณจากหลังมาหน้านะครับ3 4 10 12ใส่2ทด1นะครับต่อไป3คูณ7ใช่ไหมครับ7 3เท่าไหร่7 3 21บวก1เป็น22นะครับก็ใส่22คูณหมดยังคูณหมดแล้วย้ำอีกหนึ่งรอบ0อยู่ข้างหน้าแบบนี้ไม่มีค่านะไม่ต้องคูณนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยก็ จัดการนะครับคูณปกติเสร็จแล้วนับจุดใช่ไหมครับนับว่ามีกี่ตำแหน่งมานับกันซิ ตัวหน้าครับหลังจุดมีกี่ตัว หลังจุดสีแดงมี2ตัวใช่ไหม นะครับมี2ตำแหน่ง74ครับมีจุดไหมไม่มีจุดคำว่าไม่มีจุดหมายความว่ามันไม่มีทศนิยมเลยสักตำแหน่งหนึ่งก็คือ0ตำแหน่งนั่นเอง2บวก0ได้2นั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้ต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนับจากหลังครับนับ1นับ2แล้วใส่จุดนั่นเองเนี่ยจะกลายเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ได้นะครับ เรียบร้อยง่ายๆไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับมาดูตัวอย่างข้อสุดท้าย42คูณกับ 0.056 ครับอย่างที่ครูบอกว่าไอ้0ที่มันอยู่ข้างหน้าแบบนี้ถือว่ามีค่าไหมสำหรับการคูณถือว่าไม่มีค่านะครับถ้าไม่มีค่ามันก็คือ42คูณกับ56ควรเอาใครตั้งครับ42กับ56เอา56ตั้งดีกว่าเนาะเอา56ครับ คูณกับ42นะครับจัดการนะครับขั้นแรกครับก็เหมือนเดิมเนาะเอาตัวหลังคูณตัวหลังนะครับ2คูณ6ครับ2 6เท่าไหร่2 6 12ใส่2ทด1นะครับต่อไป2คูณ5นะครับ2 50บวกกับทด1กลายเป็น11 11คือใส่1ทด1นะครับตัวต่อไปนะครับ2คูณ0ก็ได้0ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปบวกทดใช่ไหมบวกทด1กลายเป็น1นะครับ สุดท้าย2คูณ0ได้0นะครูไม่เขียนนะ เข้าใจกันนะเข้าใจกันนะครับต่อไปนะครับเอา4คูณครับ4อย่างที่บอกไปในข้อบนๆแล้วนะครับว่า4แบบนี้อยู่หลักอะไรหลัก10ครับจำนวนอะไรก็แล้วแต่ที่ลงท้ายด้วยคำว่า10เหรียญ10แบงค์20แบงค์50ต้องมี0ต่อท้าย1ตัวก็ใส่ไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เอา4คูณเลยนะครับ4คูณจากตัวหลังครับก็คือ4คูณ6 4 6เท่าไหร่4 6 24ก็ใส่4ทด2นะครับ ขอย้ายนิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บโอเคนะครับใส่4ทด2เรียบร้อยต่อไปเอา4คูณกับ5 4 5 20 20บวกกับทดเมื่อกี้กลายเป็น20 22ก็ใส่2แล้วทด2นั่นเองนะครับต่อไป4คูณ0นะครับ4คูณ0ได้0แต่มีทดนะอย่าใส่0มานะครับอย่าลืมว่าบวกทดด้วยนะครับ4คูณ0ได้0บวกทด2ได้2สุดท้าย4คูณ0ได้0ครูไม่ใส่นะครูไม่ใส่นะครับ แล้วก็มาบวกกันใช่ไหมคูณเสร็จก็มาบวกกันนะครับ2บวก0ได้2นะครับ1บวก4ได้5 1บวก2ได้3 2ไม่มีตัวบวกก็2นั่นแหละนะครับตอบแค่นี้เลยไหม ย้ำอีกหนึ่งรอบว่าไม่ตอบแค่นี้นะครับถ้าตอบแค่นี้ไปอยู่ป.3 ใหม่นะป.5 อย่าลืมครับดูด้วยว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งโดยการดูหลังจุดนะครับ42มีไหมจุดไม่มีจุดคำว่าไม่มีจุดก็คือ0ตำแหน่งนั่นแหละนะครับ42นี่0ตำแหน่งแต่ตัวหลังของเรานี่หลังจุดมีกี่ตัวครับมี3ตัวคือ3ตำแหน่งใช่ไม่ใช่นะครับ0บวก3กลายเป็น3นั่นหมายความว่าคำตอบในโจทย์ข้อนี้ต้องกลายเป็นทศนิยม3ตำแหน่งโดยการนับ1นับ2นับ3จากหลังแล้วก็ใส่จุดนะครับนับ1 2 3แล้วใส่จุดนั่นเองเสร็จเรียบร้อยแค่นี้ครับ ได้ไหม งั้นฝากกันบ้านนะครับในหน้าที่74และ75เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ